เพื่อความปลอดภัยของผมด้วยนะเพราะว่าเมืองนี้มันก็มีเรื่องของคนหายอะไรอย่างเงี้ยคงไปคืนนี้แหละ ตอนที่คุณมองเข้าไปด้านในอ่ะคุณเห็นคนคนหนึ่งเดินอยู่ลักษณะการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันเหมือนกับบัตรหลวงเพียงแต่ว่ามีเครื่องทรงเยอะหน่อยแล้วก็มีรัดเกล้าที่มีหน้าตาแปลกๆนะ
อืม อืม เริ่มหลอนฮะรู้สึกแปลกๆก็เลยแบบเดินเดินออกไปแต่
เอาจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อ
พักอยู่
ฮะ
พอคุณเปิดเข้าไปคุณก็เจอกับสมุดที่เขาแบบจดไว้ก็ไล่ดูรายชื่อเอ้ยนี่มันลิซซี่ดูอองนี่หว่า
อ่า
แต่มันไม่มีการเช็คเอาท์นะ
อ่าแปลกๆแปลกๆมากๆตามเลยครับรู้สึกว่ายังไงก็ต้องแบบสะกดรอยตาม
ครับ
คุณเสมียนไป
เสมียน
ครับ
ขณะที่กำลังรื้อค้นแล้วก็ได้ข้อมูลของลิซซี่ดูอองมา
อ่ะครับผม
นะครับผมขณะที่คุณกำลังเก็บเสียบไอ้สมุดตัวนี้กลับเข้าไป
เหมือน Facebook อ่า
ตู้สมุดอ่ะมันไปดันของบางอย่างหล่นลงมากับพื้น
เอ
กลิ้ง้
ย
ไหลกลิ้งออกมานะครับเป็นปืนพก
ครับ
อื
หนึ่ง
ม
ได้ปืนพกก็เก็บปืนพกไว้ครับแล้วก็แบบ
กระบอก
เซิร์ฟ
จำเป็นจะต้องตามหาความจริง
เดินตามเขาไปเลย
ครับ
คุณก็เดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็หักซ้ายขึ้นไปนะครับไปที่ตรงวงเวียนที่คุณเห็นเขาเป็นที่สุดท้ายเมื่อคุณเดินมาถึงตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับคุณก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามของวงเวียนที่คุณยืนอยู่มันมีวิหารเหมือนโบสถ์คริสต์แต่ว่ามันไม่ได้มีสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์เป็นสัญลักษณ์แปลกๆ
สังเกตจากภายนอกครับว่าแบบมีหน้าต่างมีประตูอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ที่คุณเห็นนะครับลักษณะของโบสถ์เนี่ยก็คือเป็นโบสถ์เตี้ยๆนะครับหลังคาสูงขึ้นไปมีประตูเปิดแง้มอยู่
อืม
ตอนที่คุณมองเข้าไปด้านในอ่ะคุณเห็นคนคนหนึ่งเดินอยู่ลักษณะการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันเหมือนกับบัตรหลวงเพียงแต่ว่ามีเครื่องทรงเยอะหน่อยแล้วก็มีรัดเกล้าที่มีหน้าตาแปลกๆหน้าตาของเขาก็ดูผิดแผกจากมนุษย์ปกติทั่วไป
อืม อืม อืม
เขาดูแบบเป็นคนแบบที่ผิวเรียบเลี่ยนเตียน ดูมีความแบบตกสะเก็ดตาบนโปนนะครับปากห้อยมาหน่อยแล้วคอเป็นชั้นเลยคล้ายๆกับเสมียนโรงแรม
อืม อืม ผมแบบ แง้มเข้าไปดูมากขึ้นแง้มเปิดประตูไปแล้วก็ทักแล้วกันแต่ไม่ได้เดินเข้าไปแต่แบบทักจากข้างหน้าแบบสวัสดีครับ
ผลักเข้าไป
สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
อ๋อ โทษทีครับคือผมเพิ่งมาถึงเมืองนี้ครับพักอยู่ที่โรงแรมนี้แล้วก็เมื่อกี้ผมว่าผมจะไปจ่ายเงินค่าโรงแรมแต่ผมเห็นคุณ คุณสตาฟอะครับที่โรงแรมเขาเดินผ่านมาทางนี้เลยว่าจะถาม
อ๋อ
หลวงพี่หลวงพ่อเห็นไหมครับเห็นเขาเดินผ่านมาไหมครับ
เรียกผมว่าเดวิดก็ได้
อะไรนะครับ
เรียกผมว่าเดวิดก็ได้
อ๋อเดวิดครับคุณเดวิดได้เห็นคนที่โรงแรมเขามาทางนี้ไหมอะครับ
หมายถึงนาธานเหรอครับ
นาธานนั่นแหละครับน่าจะนาธานครับ
ไม่นะผมไม่เห็นเขานะทอยเต่าครับ5 ลูก
เจ็บเลยไหม เอ้ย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 โบนัสสองอันนี้ไม่นับนะ
อันนั้นทอยใหม่ได้พี่ทอยใหม่ได้ได้ครับ
เอาใหม่ไหมอันนี้ค่อยใหม่นะ ศูนย์อ่ะโบนัสสองไป
สอง
เฮ้ยสาม
เอ้ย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 
โอ้ย
ได้สาม
สามครับ
ได้สามคุณรู้สึกว่าเขาปิดบังบางอย่างไว้
อืม
ไอ้ที่เขาพูดอะที่บอกว่าไม่ได้เห็นมาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเดินเข้าไปเลยแล้วก็บอกที่นี่โบสถ์เหรอครับ
อ๋อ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 ใช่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 โบสถ์ครับโบสถ์แต่ลัทธิของเราเนี่ยไม่ใช่ของคริสต์นะ
อ๋อ น่าสนใจจังเลยจริงๆผมที่บ้านผมเองผมก็นับถืออย่างอื่นเหมือนกันไม่ใช่คริสต์เหมือนกันใช่ครับแล้วที่นี่นับถืออะไรกันล่ะครับ
คุณสนใจใช่ไหมล่ะ
สนใจสนใจ
เออดีดีดีเดี๋ยวผม จะแนะนำให้คุณรู้จัก
อ่าครับ
กับ เทพเจ้าของเรา
ชิบหายแล้วกู
มาถึงเข้าเลย
ผมก็เตรียมฟังแต่ว่าในมือก็กระชับปืนไปด้วยครับ
นี่เรียกว่า Exoteric Order of Dagon
Order of อะไรนะครับ
of Dagon ครับ
เดกอน
ใช่ใช่คือองค์ท่านตรงนี้คุณมองตามไปก็เห็นเป็นรูปสลักของบางอย่างคือถ้าเกิดว่าเป็นเทพเจ้าอะไรเนี้ยเขาจะสลักให้มันแบบดูสวยงามต้องไหมครับแต่สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันรบกวนสายตาคุณอย่างมากเลยมันดูน่าขยะแขยงมากกว่า
อ่า ครับ อืม อ่า อืม
มันดูน่ารังเกียจแบบแปลกๆไอสิ่งที่แบบอยู่ตรงนั้น นะครับมันคือรูปร่างเหมือนจะเป็นมนุษย์ที่มีหน้าเป็นปลาหรือกบคุณก็ไม่อาจจะแบบตัดสินมาได้ว่ามันคืออะไรกันแน่อยู่ในลักษณะนั้นอยู่เป็นแบบสลักขึ้นไป
อืม อืมอืมอืม สลักแล้วอย่างนี้เวลาทำพิธีกันนี้ต้องทำยังไงล่ะครับหมายถึงว่า
อ๋อเราก็มาสวด
อ่า
มาอะไรขอให้ท่านเอาความอุดมสมบูรณ์มาให้ความมั่งคั่งมาให้
อ๋อ เริ่มหลอนฮะรู้สึกแปลกๆก็เลยแบบขอบคุณหลวงพ่อแล้วก็เดินเดินออกไปแต่
เอาจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
คือ
เยอะหนึ่ง
ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาคุณเสมียนเขาไม่ได้มาที่นี่คุณนาธานเขาไม่ได้มาที่นี่ผมก็เดี๋ยวคงกลับไปหาที่โรงแรมเขาอาจจะอยู่ที่โรงแรมก็ได้ครับก็ลาแล้วกันนะครับเดวิด ครับ ผมก็เดินออกมาแต่ว่าตอนปิดประตูอ่ะผมแง้มไว้แล้วก็ยังส่องอยู่เพราะรู้สึกว่าใจพยายามไม่คิด
ครับเขาจ้องอ่ะเขาจ้องแต่ว่าตามันไม่กระพริบนะ เขาจ้อง
อืม
พยายามจะยิ้มอ่ะหน้าแข็งแข็งอ่ะพยายามจะยิ้มเหมือนหน้าแข็งโบอ่ะ
ปิดก็ได้ <laughs> แต่แล้วแบบภาพรู้สึกว่าแบบเออคอยพยายามจะค่อยๆปิดคิดว่าเผื่อเขาหันหลังกลับไปเราจะดูตามต่อแต่ถ้าเขาจ้องกลับมาขนาดนั้นก็ปิดก็ได้ครับโอเค
ครับประตูโบสถ์ตรงนั้นก็ปิดหลงก็อยู่ด้านนอกโบสถ์แหละแต่ว่าไอ้หลวงพ่อคนเนี้ย ศาสนาจารย์คนเนี้ยแปลกๆแล้วมีอะไรปิดบังและบางอย่างแหละ
แปลกๆอืม
และนี่อาจจะเป็นไอ้สิ่งที่เรียกว่าลัทธิอะไรของที่อยู่ใน
เอ Order of Dagon
ครับ
อ่ะ
มาที่ทางนี้ครับ
อยู่บ้านชาลี
ใช่ครับ
อยู่คนเดียวเหรอชาลี
ครับครับใช่ใช่แล้วครับผม
เอาแล้วพ่อแม่ไปไหนหมดอะ
เขาตายแล้วฮะพ่อผมตายตอนไปเวียดนาม
ไปทำอะไร
ไปรบครับ
โอ้
แม่เขาเป็นวัณโรคตายแต่ผมก็อยู่กับยาย มาตลอดแต่ยายผมเพิ่งเสีย
ตายอีก
ตาย
ชีวิตรันทดใช่ปะ
<laughs> ชีวิตแม่ง
ถามชาลีว่า
สกู๊ปชีวิต
ทำไมคนในเมืองระหว่างทางที่เดินมาเมื่อกี้ทุกคนต้องแอบมองอยู่แต่ในบ้านกันไม่ออกมา
คนที่เนี่ยครับเขาแปลกๆกันมานานแล้วครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ขนาดนี้ครับพี่พอมีการกลับมาของคุณริชาร์ดอะครับคนในบ้านแต่ละคนก็แปลกไปกว่าเดิมอีกโดยเฉพาะยายผมจริงๆผมไม่รู้ว่ายายผมตายหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเขาหายไปแล้วคนที่หมู่บ้านนะบอกว่าเออยายมึงตายแล้วยายมึงตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โดนบูลลี่มากเลยไอ้เหี้ย
คือโดนบูลลี่จริงๆแล้ว
ยายมึงตายแล้วยายมึงตายแล้ว
ยายมึงตายแล้วยายมึงตายแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ข่าวของยายเลย
ไม่มีเลยครับพี่ครับบอกว่ายายผมหายไปประมาณช่วงเที่ยงคืนบางคนก็บอกว่าเห็นเดินลงทะเลไปก็ไม่น่ารอดนะครับผมก็โอเคนะเพราะว่าผมถูกยายรังแกมาตลอดเลย
ถูกยายรังแกด้วย
ครับเขาอารมณ์เสียง่ายครับพี่เขาก็เปิดตรงนี้ให้ดูเป็นรอยโดนทุบ
อืม
เป็นแผลเป็น
แล้วอยู่คนเดียวนี่กินอะไรอ่ะใครหาอะไรให้กิน
เป็นห่วงนะเป็นห่วงเป็นใย
ไม่เพราะตัวเองรู้สึกหิว
อ๋อจะหาได้กิน
ตัวเองรู้สึกหิว ก็เลย จะถามว่าเฮ้ยมีอะไรกินไหมตรงๆมันก็
อ๋อก็แบบนิดนิดหน่อย
น่าเกลียดถามเด็ก เลยอ้อมๆก่อน
มีพี่คนนึงครับเขาดูแลผมอยู่เขาอยู่ตรงที่ร้านขายของชำพี่ไมเคิล
Information
อ๋อ
มนุษย์โอเปอเรเตอร์
เออ แล้วตอนนี้ที่บ้านมีอะไรกินไหม
ไม่มีเลยครับปกติพี่ไมเคิลเขาจะแบ่งนู่นแบ่งนี่มาให้ผมกินบ้าง เออแล้วก็ผมก็จะหาเงินจากเหล่านักสืบอะครับที่เขามาแบบพาไปดูนู่นดูนี่ครับพี่แต่ตอนนี้นักสืบไม่ค่อยมาแล้ว
งั้นฉันว่าเราต้องไปหาไมเคิลไปหาของกินกัน
ได้เลยครับได้เลยครับเขาก็พาคุณเดินออกมาแล้วก็
ไป
เขียว
เดินเดินตัดเลี้ยวปึ๊บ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 มาทางนี้แล้วก็เดินตรงเข้ามาเขาก็ผลักประตูเข้าไปพี่ไมเคิลฮะพี่ไมเคิลฮะอ้าวหวัดดีเป็นยังไงบ้างชาลีเอาแล้วนั้นพาใครมาด้วยอ่ะชาลี
ฟังจากการพูดคุยไมเคิลนี่คือเหมือนคนปกติใช่ไหม
คนปกติเลยครับคนปกติเลย
อ่า
ดูจากลักษณะแล้วน่าจะแบบมาทำงานต่างเมืองแล้ว
อ่า
อะไรประมาณนี้นั่นใครครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อโจบี้ครับ
เอ้าหวัดดีครับหวัดดีครับ
เพิ่งจะเข้ามาในเมืองได้ไม่นาน
อ๋อ ซื้อของไหมครับ
จะมาขอฟรีครับ <laughs> ผมไม่มีเงินติดตัวมาเลย
อ๋อโอ้โห
แล้วเห็นน้องชาลีเล่าให้ฟังว่าคุณคอยช่วยเหลือเขา
อ๋อใช่ครับคนน่าสงสารมากเลยพี่เขากำพร้า
ครับผมก็กำพร้า
อืมเอ้าเหรอครับ
ครับ
ไปกำมาทำไมอะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นดิพ่อแม่ผมก็เสียไปแล้ว
อ๋อ
สถานะเดียวกันเลยผมก็เลยคิดว่าคุณน่าจะช่วยผมได้เหมือนช่วยเขา
ผมก็กำพร้านะ ผมก็กำพร้านะ
แหม่ลำบากใจจังเลยฮะ
ครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นคุณกินอะไรไหมยังอะ
ก็นี่แหละครับที่ผมมาหาคุณเนี่ยเอางี้ดีกว่า ผมว่าผมช่วยงานอะไรคุณได้ถ้าคุณมีอะไรจะวานผมผมทำให้ขอแลกกับอาหารสักมื้อ
อ๋อได้นะครับได้นะฮะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ช่วยผมทำความสะอาดร้านหน่อย
ครับ
ได้ผม ถ้าทำแซนด์วิชให้
โอ้เยี่ยมเลย
โอเคได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาก็เดินเข้าไปหยิบขนมปังมาทายงทาแยม
อ่า ร้านเป็นร้านปกติเลย
แฮมวางป้าบ นั่นคือร้านโชห่วยสหกรณ์
อ่า
อะไรประมาณนั้น
ไม่มีอะไร ผิดหูผิดตา
ไม่มีครับผมก็คือเป็นร้านที่เอาสินค้ามากระจายที่นี่
โอเค
แต่ว่าของมันก็พร่องๆไม่ค่อยมีการเติมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไม่ได้แบบของเต็มชั้นอะไรอย่างนี้
อืม
ครับผมเขาก็ทำนู่นทำนี่ไว้ให้แล้วก็เอา ไม้กวาดให้คุณอันนึงปึ๊บ พร้อมกับวางจานไว้ให้ปึ๊บ
อืม
ก็คือตรงหน้าเคาน์เตอร์โต๊ะเล็กๆตรงนั้นก็วางปึ๊บให้เอาเลยพี่
อ่าก็เริ่มกวาด
ครับ
ส่วนจานก็ยื่นให้ชาลี ล้าง อ่าชาลีล้างจาน
อ๋อเดี๋ยวเขาออกไม่กินพี่ยังไม่กินพี่ล้างเลยเหรอ
เขาเอาแซนด์วิชมาให้มึงกิน เอาของให้กิน
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าจานแบบที่ใช้แล้วจะให้ไปล้าง
เอาไว้กิน
ใช้เด็กซะด้วย
เอาเรากวาดก่อนกวาดก่อนแต่วางไว้ก่อนยังไม่กิน
ครับ อ่า
ทำงานก่อนทำงานให้เสร็จก่อนค่อยกิน
ทำงานก่อน อ่า
อืม
กวาดกวาดกวาดก็
ทีเดียว
ถ้ามันทุกอย่างปกติก็ไม่รู้สึกอะไรก็กวาด
ครับผมว่าคืนนี้มันน่าจะแปลกๆด้วยนะพี่คุณได้ยินเสียงสองคนนี้คุยกันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
ไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่าจากฝั่งทะเลอะมันน่ากลัวแปลกๆอะพี่ผมอยากไปจากที่นี่จังเลยมึงก็บ่นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอชาลี แต่พี่จะไปคืนนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ ก็ใช่ผมไปด้วยได้ไหมอ่ะ มันเออ เอางี้เอางี้เดี๋ยวค่อยว่ากันได้ไหม ก็ได้ยินประมาณนี้
อ่า
อ่า ปัดกวาดปุ๊บเสร็จอ่ะเรียบร้อยเป็นไงบ้างฮะไหวไหมพี่
อืม โอ้ยสบายครับผมทานแซนด์วิชแล้วนะ <laughs> กิน
โอเคพี่กินกินกินก่อนกินก่อนเอาเลยครับกินเอาเลยครับเอาเลยครับ
กินแซนด์วิชแล้วก็เอะใจเรื่องที่ได้ยินก็เลยแกล้งๆถามขึ้นมาว่าคืนนี้คุณจะไปเที่ยวนอกเมืองเหรอ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าครับเดี๋ยวผมจะกลับอัพสวิต ผมจะออกจากเมืองแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
อืมที่นี่มันขายของไม่ค่อยได้พี่ยกเว้นวันนี้นะวันนี้แม่งขายดีมากเลย
เข้าทุกคนเลย
เข้ามา3-4 คนนะผมถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งเดียวแล้วล่ะที่แบบว่าเออเดือนนี้มียอดแบบว่า อืม ผมก็ส่งเรื่องไปทางสหกรณ์อ่ะเขาก็เห็นด้วยแหละว่าเออเมืองนี้มันขายของไม่ค่อยได้อ่ะผมก็เลยว่าจะย้ายไปอีกเมืองนึง
อืม
ก็คงไปแถวอัพสวิตแหละแต่ว่าไอ้เจ้าชาลีก็อยากไปด้วยไงเขากลัวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เพื่อความปลอดภัยของผมด้วยนะเพราะว่าเมืองนี้มันก็มีเรื่องของคนหายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เสียวๆอยู่
อืม
คงไปคืนนี้แหละพี่มาที่นี่ทำไมหรอ
ผมมาท่องเที่ยวเฉยๆไม่มีอะไร
ท่องเที่ยวประหลาดมากเลยวันนี้ผมก็เจอคนมาท่องเที่ยวที่นี่เมืองนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ
ผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน <laughs> เออผมเห็นเมืองนี้ในแผนที่แล้วก็อยากจะแวะมาเฉยๆโกหกไป
อืมอืมอืมพี่จะอยู่ที่นี่กี่วันอ่ะ
อืม ยังไม่มีกำหนด
หรอ เอางี้แล้วกันตอนกลางคืนพี่อย่าออกมาเดินพลุกพล่านนะคืนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมก็สังหรณ์ใจแปลกๆที่นี่กลางคืนไม่ค่อยปลอดภัยผมว่า
งั้นเอางี้คืนเนี้ย ผมขอค้างนี่ผมยังไม่มีที่นอนเลยพูดตรง <laughs> ได้ไหม
เขาก็แบบเออจริงๆมันก็ไม่มีปัญหานะพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องออกคืนนี้แล้วเดี๋ยวรถก็มาผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกผมฝากพี่ดูหน่อยละกันงั้นเดี๋ยวผมมาครับเดี๋ยวผมไปข้างนอกแป๊บนึง ชาลีพี่ฝากร้านหน่อยนะไมเคิลก็เดินออกจากร้านไปปุ๊บหายไปอ่ะต่อมาครับ ขณะที่ทุกคนนะครับเห็นว่ามีคนกำลังมาเดินกำลังมาอะไรเงี้ยครับมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้เท่าไหร่มองดูสถานการณ์อยู่ นะครับในมือเขาถือถุงบางอย่างใส่แว่นดำ เชิญคุณมังกี้ดีพนมมือฮะ
ถึงเวลาแล้วสินะ
มึงหันหลังให้กล้อง
ทางนู้นทางนู้น
มึงเลยเหรอ
เออเอามาเข้ามา
มันอยากเปิดแบบนี้
ไอ้เหี้ยตัวเล็กมากมั้ง
เอาสักทีดิ ต้อนรับ
มาอย่างเท่สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพนมมือไหว้ ตามสไตล์คนไทย
ณตอนนี้ครับคุณมังกี้ดีพนมมือคุณน่ะได้สิ่งที่คุณมาตามหาแล้ว คุณตามไอเวนเนี่ยมาสักพักนึงแล้วคุณก็รู้ว่ามันมาที่นี่ นะครับ และเนี่ยคือของของแก๊งคุณ ที่เวนนี่ไปเสือกไปฉกมาจากธนาคาร
ของมันอยู่ในมือผมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับเหลืออย่างเดียวคือคุณต้องไปเก็บแม่ง
<laughs> ผมเอา scope กล้องไรเฟิลเนี่ยส่องเข้าไปเพื่อดูความเป็นไปว่าใช่ไหมเนี่ย
คุณพยายามส่องเข้าไปแต่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นหมู่ตึกที่ขวางอยู่
บังสายตา
บังอยู่บังสายตาอยู่
บังสายตาอยู่
ใช่
ผมก็เลยเลือกเดินลัดเลาะตามตึกเพื่อ ไปหาจุดที่สามารถมองได้
คุณก็เดินออกมาด้านนี้แล้วก็เดินข้ามมาที่ฝั่งตรงข้าม
นี่ครับ
ตรงนี้มันพอจะมีทางที่คุณสามารถมองไปได้
มองไปผม
แต่พอตอนที่คุณกำลังจะมองอ่ะคุณก็เห็นว่ามีชาวบ้านชาวเมืองกำลังเดินมาทางนี้ ประมาณกลุ่มหนึ่งเดินขยโยกขยเยกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันที่คุณก็พยายามมองสโคปเข้าไปข้างในหาช่องเพื่อที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในวะ ทอยเลยครับ5ลูก
อุ้ยไอ้เหี้ยทอยดีว่ะ
อันนี้ทอยใหม่ไอ้ทอยใหม่
เพิ่มได้อีกลูก
ถอยอีก ไม่ได้
3
ได้3อ่ะได้3ก็ยังโอเคอยู่คุณก็พยายามส่องกล็อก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 มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่ทำให้คุณเห็นเป็นลักษณะมากกว่าที่จะเป็นหน้าตานะครับไอช่องนั้นน่ะทำให้คุณเห็นร่างของเขาเป็นผู้ชายนะครับในชุดสีดำผมสั้นถือปืนอยู่
เจอไล่
นั้นหันหลังนะหันหลังนะ แล้วเขาเก็บปืนซึบ
ผมตะโกนเรียก เฮ้ย
คุณได้ยินเสียงเรียกครับ
เฮ้ย
แกใช่ไหมที่ปล้นเงินในธนาคารของแก๊งฉันไป อย่างเงี้ย ฉันคุยกับแกอยู่
ผมเดินเข้าไปหลบในฝูงชนครับ
ครับแต่ชาวบ้านหลังจากที่ได้ยินเสียงตะโกนตรงนั้นเขาก็เดินหลบออกไปเลย
ชิบหายไม่มีใครให้กูหลบเลย
เขาก็คิดว่าแม่งมีเรื่องกันแน่ว่ะชาวบ้านแล้วก็เดินจากเดินหนีเดินวนอะไรไป
รู้ว่าเขาเห็นบางอย่างผมก็เลยแอบตามหมอบตาม skill หลบหลีกของผมหลบซ่อนของผม
ทอยเลยครับ5ลูกพอรู้ตัวปั๊บหมอบเลย ได้มาอันนึง
หนึ่ง
หนึ่งอัน
หมอบกลางถนนเลย
อ๋อไม่เขาอยู่ในนี้แต่คุณน่ะยังเห็นอยู่ใน scope อยู่ว่าเขาหมอบแต่พอหมอบลงฟึบมันก็พ้น scope ไปละมีอะไรบังละคราวนี้แต่รู้แล้วว่าเขาอยู่นั่นแม่งถ้าทักอย่างนี้ไปแบบนี้น่าจะเป็นคนนี้แหละ
ผมทำการขู่โดยการยิงให้เขารู้ว่าผมอยู่ในระยะที่จะยิงเขาได้นะ
เมืองนี้มันไม่ได้
นัดหนึ่งโป้ง
กูเล่นขุนพันธ์อยู่ปะวะ
ยิงไปนัดหนึ่ง
ยิงไปหนึ่งนัด
ครับ
จะยิงกะว่าเอาเฉียว
เอาแค่แบบให้เขารู้ว่าถ้าเกิดเขาจะหนีอ่ะยังไงผมก็ยิงโดน
โอเคครับอันนั้นไม่ต้องถอยครับก็คือยิงส่งไป
ยิงส่งไปโป้ง
ไปเยี่ยงเลยปืนก็ดังวาบขึ้นอีก
ได้ยินอีกแล้ว
พื้นที่อยู่ตรงข้างๆก็ระเบิดตุ้มด้วยลูกกระสุนปืนคุณจะทำอะไรดีครับคุณล็อบครับ
ผมหมอบและไปตามซอกหลืบครับแล้วก็พุ่งเข้าหาเป้าหมาย
ทอยก่อนเลยครับอันนี้คือพยายามจะแบบหาช่องหมอบออกมา
ใช่ครับ
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าหนีไปเนี่ยเราต้องหนีมันจะเป็นทางโล่งแล้วแต่ถ้าเราหมอบเข้าไปตามซอกหลืบเนี่ยมันน่าช่วยเราได้ สองครับ
สองนะครับคุณก็ค่อยๆคานหมอบเข้ามาทั้งนั้นครับลองทอย5ลูกครับ
ทอยซ้ำอีกหนึ่ง
ทอยซ้ำอีกหนึ่ง เฮ้ยบวกหนึ่งเป็นสองเท่ากัน ใช่ไหม
ใช่สองชน
คุณก็เห็นแต่ตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถยิงได้เหมือนกันเห็นแต่ยิงไม่ได้ มีนู่นมีนี่บังขวางอยู่ฟึบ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 ผมเห็นว่าเขาหมอบใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับมาที่โรงหล่อครับผม คุณเจอประตูเข้าไป
ลงไปข้างล่าง
โอเคครับผมตอนนี้ครับพวกคุณทั้ง3คนก็เดินลงไปข้างล่างในโรงหลอม
แล้วก็
มีโจมีมัวมีมัสนะครับโจมัวมัดอยู่นะครับผม เดินเข้าไปข้างล่างพอเข้ามาถึงด้านล่างนะครับของโรงหลอมสิ่งที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้าของคุณเนี่ยมันคือห้องเก็บของที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในนั้นน่ะมีทองคำเครื่องประดับหน้าตาประหลาดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมคุณอ่ะเห็นแล้วว่าเอ้ยตรงนี้มันมีแบบเครื่องเงินเครื่องโลหะอะไรพวกนี้เต็มไปหมดแต่หน้าตามันประหลาดกว่าที่คุณเคยเห็นแล้วมีอยู่เยอะเลยรวมถึงเหล็กที่คุณอ่ะเห็นอยู่ด้านนอกด้วยนะครับแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เหล็กที่แบบผ่านการกรรมวิธีแล้วมันคือมาดิบๆเป็นก้อนๆหนักๆมาเลยแล้วกองอยู่ตรงนั้นพร้อมกับร่างของคนคนหนึ่ง
เดินเข้าไปดู
คุณเดินเข้าไปนะครับลักษณะของเขาอะฮะเหมือนกับคนงานพอเข้าไปใกล้เนี่ยโจมันก็ใจเต้นแล้วว่าเฮ้ยอะไรวะอยู่ตรงหน้ากูเมื่อถึงตรงนั้นนะครับคุณก็รู้แล้วว่า คนเนี้ยเสียชีวิต นายครับ มีคนตายครับ
ฉันเห็นแล้วโจ แย่ละ
ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะครับ
นี่ฉันว่าเราควรออกไปตามเจ้าของโรงงานนะเราไม่ควรเข้ามาในที่ที่แบบมันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ
มันมีทางออกรอบๆนี้ไหมเรายังไม่ได้ลองเอาแฉลงไปงัดประตูหน้านี่
โจฉันว่าแถวนั้นแหละไปเถอะทิ้งที่นี่ไว้ฉันไม่อยากมายุ่งเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยไปเถอะ
เรารีบกลับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
กระตุกเสื้อโจ <laughs> มาอีกสัก
เดี๋ยวคุณมัดทอยเต่า5ลูกครับ
ทอยเต่า5ลูก
อ๋อคุณ
เอาแล้ว ว้าวหล่น1ลูกหล่น1ลูกนะ
แต่โบนัส2อยู่
โบนัส2เป็น0แล้วก็ทอยอีก2
เป็น2แต้มแล้ว
โอ้2แต้ม
ตอนที่คุณกำลังจะหันกลับออกไปอ่ะด้วยการที่คุณแบบนิ่งอ่ะคุณมองไปที่ร่างของคนนั้นแล้วก็เจอบางอย่างสอดอยู่ที่ปกเสื้อของเขา
โจ
ครับครับนายครับ
หยิบบางอย่างในกระเป๋าเสื้อฉันเห็นบางอย่างหยิบขึ้นมาให้หน่อย
นายนั่นศพนะครับ
ฉันไม่อยากทิ้งรอยมือไว้ฉันว่ามันน่าจะมีประโยชน์
ทิ้งรอยมือ
หยิบขึ้นมา
รอยมือมึงไม่เป็นไร
หยิบขึ้นมา
เขาก็แบบมือสั่นๆ
ไม่อยากจะมัวหมองไงถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันรับประกันให้นายได้
ได้ครับ
มัวกลัวอยู่
แต่ทุกคนเป็นพยานนะครับผมไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้นะเขาก็พยายามจะดึงออกมา ปึ๊บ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 สึบเป็นบันทึกอันนี้ครับเขาก็เอามาส่งให้คุณ
อ่านให้ทุกคนฟังฉันรู้สึกผิดปกติมากยิ่งขึ้นทุกวันริชาร์ดนำทองคำเหล่านี้มาจากไหนและทำไมต้องทำกุญแจแบบพิเศษขึ้นมาใช้ในคฤหาสน์ตระกูลมาร์ชฉันพอจะได้ยินมาบ้างว่าเขาเกี่ยวข้องกับตระกูลแต่แบบนี้มันจะเหมือนกับเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเรื่องทองลึกลับของตระกูลมาร์ช
ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะครับ
เรารีบขึ้นมากันไปดีกว่าตอนแรกฉันว่าจะหยิบอะไรติดไม้ติดมือไปสักอย่างแต่ไม่ดีกว่าขึ้นไปข้างบน
ขึ้นข้างบนค่ะกลัว
โจก็เดินนำผู้คนขึ้นไปนะครับถือแฉลงออกมาแล้วก็พยายามจะงัดประตูออกดันขึ้นดันขึ้นนะครับแต่แรงของเขาตอนนี้มีไม่มากพอ
ประตูห้องใต้ดินนะ
ประตูข้างหน้าเลยพี่
ประตูข้างหน้า
เขาเดินขึ้นมาข้างบนเลยใช่ครับขณะที่แบบพวกเตาหลงเตาหลอมอะไรก็กำลังทำงานอยู่นั่นแหละครับโจบอดครับแรงมันน้อยครับดันไม่ออก
นี่คุณก็ไปช่วยลูกน้องคุณหน่อยสิจะยืนสั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
มาช่วยกัน ต้องลงมือทำแล้วได้1กิโล0 1
ได้1มันก็ดังอิดลงมานะครับแล้วก็ใกล้ๆจะหลุดแล้ว แล้วโจก็กับคุณก็ค่อยๆดึงมันลงทีหนึ่งดูโจดิ
โจบอดโจมันมีแรงแค่นั้นแหละ
โจบอด
มาเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรงหนึ่ง
ผมต้องการอีกสักแรงหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
บึ้มเลย
โห
รวมเป็นสาม
โอ้โห
ตูม ช่วยดึงสามคนกึ้ง นะครับประตูที่ถูกปิดอ่ะก็ เลื่อนออกไปนะครับตัวล็อกที่เป็นสลักอ่ะก็ถูกง้างจนมันเปิดออกนะฮะด้านนอกออกไปเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วคุณไม่เห็นรถของริชาร์ดอยู่ตรงนั้นเห็นแค่รอยล้อ
เอา
ออกไป
อย่างน้อยก็ไม่รู้ว่า เขาไม่ได้หายไปเปล่าๆเขา
เอา
อืม
หนีไปเขาหนีไปนี่ออกมาเสร็จปุ๊บรีบควักสมุดออกมาสเก็ตสิ่งที่เห็นข้างล่างรีบสเก็ตกลัวลืมสเก็ตเก็บไว้พับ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 เก็บปึ๊บ
รถไปด้วย คุณริชาร์ด เป็นการต้อนรับที่เซอร์ไพรส์จริงๆแต่เรามั่นใจได้ว่าที่นี่ของดีเยอะเราน่าจะทำกำไรจากมันได้แหละ
แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยากจะขายให้เราเท่าไหร่เลยครับนายจากที่เขาทำกับเราแบบเนี้ย
อาจจะเป็นการต้อนรับวัดใจเราเราหาทางกลับบ้านกันดีกว่า
อีนี่แปลกจริง เป็นคนที่แปลกมากในหัวยังแบบเจอสถานการณ์นี้มึงยังคิดเรื่องธุรกิจอีกมีคนมึงเจอคนตายนี่ยังกลัวอยู่แล้วก็ยืนแบบ คือกูเพิ่งไปเจออะไรมา แล้วอีนี่ก็พยายามจะกลับนี่จะกลับบ้านใช่ไหมนี่ก็ยืนตั้งสติอยู่นี่คุณจะเอายังไงต่อคุณจะไปที่ไหน
ฉันกำลังลังเลว่าฉันควรหลังจากเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยฉันควรจะไปดูท่าเรือดีไหมหรือฉันจะกลับที่พักเลยดี
โกดังที่ท่าเรือมีโกดังอะไรเหรอคะ
ก็ทั่วไปสำหรับขนของเมื่อกี้ยังบอกคุณริชาร์ดไว้แล้วคุณริชาร์ดก็หายไป
หรือเขาอาจจะไปรอที่นั่นก็ได้โอกาสเป็นแบบนั้นฉันว่าฉันจะขอตามไปด้วยเพราะว่าฉันไม่ต้องการจบวันนี้ด้วยการที่ฉันไม่รู้อะไรเลยกับสิ่งที่ฉันเจอมาทั้งหมด
ฉันจะได้กลับไปบอกเขาว่าคุณต้อนรับผมได้เซอร์ไพรส์มาก
โอเคค่ะ ไปโกดังคุณมัส
ทั้งคู่ก็เดินออกมาจากตรงโรงหลอมนะครับหักออกซ้ายแล้วก็ตรงขึ้นไปพอตอนที่คุณตรงขึ้นไปคุณก็เจอกับคนคนหนึ่ง
ลองถามเขาซิว่าใครเป็นเจ้าของโกดังแถวนี้
ถามมาแล้วครับจริงๆแล้วครับตรงท่าเรือครับที่เป็นโกดังอะไรเงี้ยครับมันเป็นโกดังของคุณพ่อเดวิด
คือเมื่อกี้พวกผมค่อยๆแง้มปิดอ่ะเออผมเป็นนักมายากลไงผมมีไพ่อยู่ในมือตลอด
อืม
เฮ้ย
อืม
ผมแอบสอดเอาไว้
นายส่งฉันมาเก็บแกเพราะว่าแกเนี่ยไปก่อเรื่องไว้ แกไปปล้นอะไรไว้ที่ธนาคารเอาของนั้นคืนมาให้ฉันซะ
ของมันอยู่ที่ฉัน
ตอนแล้ว
ไหนๆก็เหลือแค่พี่คนหนึ่งแล้วผมเล่าให้ฟังก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาละครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มเปิดสำหรับให้พูดคุยแล้วแนะนำระบบการเล่นเกี่ยวกับ Roll and Roll นะครับ ใครที่สนใจอยากรู้ว่าการเล่น TRPG เล่นยังไง ปรึกษาปัญหาต่างๆ หรือว่าอยากพูดคุยนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่กลุ่มนี้ได้เลย TRPG Roll and Roll by bgn Squad ใน Facebook จ้า